สวัสดีวับ สวัสดีวับผมจะมาโชว์ ถุงมือปลาฉลาม อันนี้คือน้องผมเองน้องจิปโป้
แกะเลย
เจ๋งเลยครับ
อันนี้ซื้อจากลาซา
ใช่ ลาซาด้า โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ก็จะมาเลยเนี่ย
ไหน ชูให้ดูหน่อย
เฮ้ยมึงดูมันเลยเนี่ย
โอ้โห
แล้วผมหาขวดก่อนนะครับ ขวดน้ำองุ่นนะ ขวดนี้ อ้าปากไม่ถึง ต้องใช้ตรงนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ ได้
ไหนยิงให้ดูหน่อย งับเลยงับเรือ เอา ทำเสียงงำๆเลย
และทุกคนเห็นอะไรไหม
ไหนอะ
นี่ไงกำลังเดินอยู่ป๋าดู
งับ
ปรับลงให้ถุงมือหน่อย
นี่ไง
ปรับลง
เห็นครับ ไหนอะฉลามมาแล้วงับ
บ๊ายบายครับขอกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
ไหนอะไรอีกอะงับอะไรได้อีกรถรถ คอปเตอร์
ไหนคอปเตอร์
อยู่ข้างหลังอะ
ไม่ได้ หนัก
อ่ะเอามือมายื่นหน่อย โอ้โหน่ากลัวไหนดูด้านข้างนี่เป็นไง ด้านข้างด้านข้าง
อ่ะดูตรงนี้
กำลังวิ่งมาเหรอ ไหนคีบมัน โอ้เป็นยาง
อย่าลืมกดไลค์ใช่ครับ
มันเป็นยางไง ดูมีฟันแหลม
พี่หนู
ยังไม่ต้องพูด นะเล่นให้ดูหน่อย เล่นยังไงเล่นไงชูให้เห็นให้เห็น
เล่นอย่างนี้ครับ
กัดขวด งับขวด
มันต้องเปิดฝาก่อน มันจะมีเสียง
ไหน
นี่ไงครับ
นะขอดูหน่อยชูเฉยงับ
เป็นฟันเลยป๊า ป๊าดูมันงับ
หน้ามันดุไหมเนี่ย
ไม่ดู
หน้าไม่ค่อยดุเหรอ
ไม่ค่อยดุเท่าไหร่
งับอะไรเนี่ย
บ้าน เราจะให้อาหารกัน มันกินเข้าไปแล้ว
ตัวนี้ชื่ออะไร
เมกาโรดอน
ชื่ออะไรนะครับ
เมกาโรดอนครับ
เมกะโลดอนเป็นอะไรปลาฉลามที่ดุร้ายหรือเปล่า
ไม่ดุร้ายครับ เป็นเป็นโรค
หืม
มันเป็นโรค
มันจะกัดนิ้วไหม งับนิ้วไหม นี่นี่นี่ เห็นไหมอันนี้ปลาดิ ลากไปกินในน้ำ
เอาไปเล่นสระน้ำได้เลย
เนี่ยเหรอไหน มันเป็นโอ้ยกัดหน้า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  เลือดออกไหม หูฟันแหลม ฟันมันแหลมไหมอะ
แหลม
ไหนดูดิไหนกัดนิ้ว ฉลามกินคนนะเนี่ย
แต่ว่ามันจะขึ้นมา
เอาก่อน
ก็สามารถเปิดประตูได้ด้วย
ทำไงอะ
แบบนี้
โอ้ยฟันมันคมมาก กินอะไรอ่ะ อืม
ดูฟันมันหน่อยครับ
อืม ฟันมันแหลมไหม
แหลมเคลือบ
เหมือนฟันเคนเลย ฉลามกินคน งับ งับ ตายไหมโอ้ฉลามกินคน
แบบนี้น่าจะไม่กินได้นะ
ขอดูหน่อย กินคนยังไง เหมือนฉลามจริงๆเลยอะ
ถ้ามันถ้าเราทำแบบนี้มันจะไม่กินกินไม่ได้
กินไม่ได้เพราะอะไรติดคอไหม
อืม อืม
คนเดินอยู่ติ๊ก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 เฮ้ย อร่อยไหมคนน่ะ คนกระโดดคนกระโดด งับว่ะ <laughs> กัดมือตัวเองทำไง กัดมือตัวเอง โอ้โหฉลามกัด มันทำอะไรนะฉลามทำอะไรเนี่ย
กดปุ่มเล่น
ชูมันขึ้นเนี่ย งับแล้วชูขึ้น โอ้ ฉลามดุจัง
อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ วิว